สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ ในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องใช้ไม่พลาดไม้ยมกนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักลักษณะของไม้ยมกกันก่อนนะคะ อันนี้จะ คือคำที่เขียนว่าไม้ยมกนะคะ ส่วนตัวนี้คือลักษณะของไม้ยมกค่ะ ไม้ยมกนะคะ หรือยมกค่ะ เป็นเครื่องหมายวรรคตอนอย่างหนึ่งที่ใช้ในการเขียนภาษาไทย โดยไม้ยมกใช้กำกับหลังคำที่ต้องการอ่านซ้ำ เช่น มากๆ อ่านว่ามากๆค่ะ วิธีการใช้ไม้ยมกนะคะ 1 ก็คือใช้เพื่อซ้ำคำค่ะ อย่างเช่น นี่ไม่ใช่งานง่ายๆ อ่านว่า นี่ไม่ใช่งานง่ายๆ เด็กเล็กๆ อ่านว่าเด็กเล็กๆ 2 ก็คือใช้เพื่อซ้ำวลีค่ะ อย่างเช่น เขาตะโกนขึ้นว่าไฟไหม้ไฟไหม้ อ่านว่าเขาตะโกนขึ้นว่าไฟไหม้ไฟไหม้ ในแต่ละวันแต่ละวัน อ่านว่าในแต่ละวันแต่ละวัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ไม้ยมกนะคะ กรณีที่ไม่สามารถใช้ไม้ยมกได้นะคะ 1. คำที่รูปเดิมเขียนซ้ำพยางค์อย่างเช่นคำว่านานานะคะ เช่น นานาชนิด ต่างๆ นานา จะจะ เช่น เห็นจะจะ เขียนจะจะ ในคำประพันธ์หรือบทร้อยกรองนะคะ วันวันจิตคิดคิดหวนควรควรหา ไม่ควรเขียนนะคะว่าไม่ควรเขียนเป็นใช้เป็นไม้ยมกนะคะ ยกเว้น กลอนบทบางประเภทนะคะ ที่กำหนดให้ใช้ไม้ยมกค่ะ เสียงซ้ำแต่เป็นคำคนละชนิดนะคะ ตัวอย่างเช่น นายดำ ดำนาผิด แต่ควรเขียนว่านายดำ ดำนาผิดนะคะ ไม่ควรใช้คำว่าดำดำนะคะ ซึ่งคำว่าดำข้างหน้าคือชื่อคนค่ะ เป็นคำนาม ส่วนดำข้างหลังคือคำกริยาค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนะคะ นักเรียนสามารถดูในใบความรู้ได้นะคะ ถ้าอันไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจหรือเปิดคลิปวิดีโอที่คุณครูทำไว้ให้ดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ